ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนล พบกันวัน ศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมแล้ว พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้มาทำภัตตาหาร ถวายหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับ ก็มี ญาติโยมนำเหรียญหลนนะครับ มาให้ หลวงปู่ ให้หลวงปู่ตัด ผมไฟโกนผมไฟให้เนาะ เอา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลวงปู่ก็มีกิจนิมนต์นะครับ ไปตั้งเสาเอกเสาโทนะครับ ที่ ตำบลไทยเจริญนะครับเนาะก็มีรถป้ายแดงมา2 คันนะครับ ก็เลยกลับไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาให้หลวงปู่ได้เจิมนะครับเนาะ ส่วนวันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปแสดงที่ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเนาะโอ้ย ข้างโลตัส ข้างโลตัสข้างโลตัส ข้างๆโลตัสมินบุรีพี่น้องเอาอย่าลืมอย่าลืมกำนันแกะนะครับทีมงานกำนันแกะ ไป รอบนี้3 วันนะครับ มินบุรีแล้วก็สระบุรีปราจีนบุรีเนาะ เอา อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มีญาติโยมมาเพิ่มอีกหลายท่านด้วยกันนะครับเนาะ นำภัตตาหารมาถวายนำสังฆทานมาถวายด้วยนะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุด้วยเด้อครับเด้อ วันพรุ่งนี้นะครับสวนน้ำดีๆปาร์ค นะครับตำบลหนองปลิงอำเภอหนองแคสระบุรีเด้อพี่น้องวันพรุ่งนี้นะครับ25ส่วน26ประจันตคามนะครับเนาะอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีเอา อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ มวนกรุบมวนกรุบ 9 โมง 2 นาที9 โมงแล้วครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เนาะเพราะว่าหลวงปู่ ไปกิจนิมนต์มานะครับก็เลยกลับมาวัด สายนิดนึงญาติโยมมารอ
ลืมไป
หลวงปู่ตัดผมไฟนะครับเนาะให้
ลืมใบเงินใบทองค่ะ
เหรียญโหลนหน่อย วันนี้อากาศเย็นครับวันนี้เดี๋ยวดูมีกี่องศาวันนี้โอ้อากาศเริ่มเย็นเลยครับวันนี้ เอา23 องศานะครับ ยังไม่มีแดดออกมาครับมันยังสลัวสลัว <laughs> อากาศเย็น ลมเริ่มมาแล้วลมเริ่มมาแล้วแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว <laughs> เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วพี่น้องตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ หลายพื้นที่นะครับก็เริ่มเก็บเกี่ยว ข้าว หอมมะลิเนาะโดยเฉพาะเขตสุรินทร์ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิ105
ไปก็ไปนั่งว่านะโมสามจบ โยม ว่านะโมสามจบแล้วก็ ว่าชื่อลูกนะชื่อลูกเด้อวันนี้วันดีเด้อมาตัดผมไฟให้ลูกให้หลานให้ลูกตรงนี้ที่ไหนก็คืออะไรก็ว่าไปอะไรจะดีก็ว่าไป ก็เสียบไว้เหน็บไว้กับต้นโพ โอ้อาเน่า
ไว้เลย
ก็ เด้อใส่กรอบไปเด้อ
ตัดที่บ้านก็ได้
จ้าถ้าบ้านโยมก็เอาสามสิบใส่ในนี่ ใส่ในนี่แล้วก็นี่แหละนี่เรียกว่าห่อผักเน็บไว้เน็บไว้ข้างโอ่งน้ำนี่น้ำในบ้าน เน็บไว้สัก3 วัน แล้วโยมก็เอาไปลอยน้ำเด้อ ส่วนหอยนี่ก็เอาไปเลยไปปล่อยเลย เราก็ต้องตายไปน้ำ แต่อันนี้นี่ไว้สัก3 วัน 3 วันแล้วเราก็ไปเดี๋ยวไปตามไปนั่งไปนั่ง
เอาปอกหัวไง โอ้ไม่ก่อน
ว่านะโมตัสสะแล้วก็เอาไปลอยน้ำ2 วัน
เอาใครทำให้ยาวแบบนี้ แต่ของการเดิน เขาก็คอยหลายกันเนี่ย เราจะได้สาร เราจะได้สาร ดูไปจมูกไป เขาอาบน้ำ
น้ำมนต์อยู่
ตัวแขนนะ ตัวน้อย
นี่น้อยปูมาได้หรอก จัง ก็ไปหน่อยก็ เป็นสิริได้แล้วครับ คุณถือคุณนั่งนี่คุณยาย คุณได้เลย คุณถือนะครับ หลวงปู่
ต้องทำนั่นนะต้องขอจะมาลองนี้ใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรเลย
ถ้ามันดื้อค่อยมา ยิ่งจะลบยิ่งกูยิ่งดื้อ
อ๋อ ไม่ นี่มันจำได้มันกลัวนี่
อ๋อลูก
ที่
นี่นะ
อ้าว
มันโดนโขกมันจำได้เลยนะ
โดน
เดี๋ยวมนต์หลวงปู่มาฉันภัตตาหารก่อนเนาะครับเนาะตอนนี้ให้
อาจารย์ณรงค์เนี่ยอาจารย์ณรงค์เอาโขกล่องแกกเลยตอนนั้น
ญาติโยมนั่งรอก่อน นี่ก็ปัด โคมไฟให้ เหรียญล้นหน่อยแล้วนะครับเนาะครับ อ้าวครับคลิปนี้อะไรนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปกับทางช่อง ขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงขอบคุณทุกการติดตามครับสบายดีสบายดีสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่สบายเนาะ
นะครับของเด็กเขาจะใช้